สวัสดีครับตี้ธนเวชนะครับจากเพจสาระความรู้เพื่อสุขภาพ JOK Good ครับก็วันนี้นะครับมีคำถามเข้ามาจากทางบ้านนะครับหลายคนจะสงสัยนะครับว่าตัวเงาะนะครับสำหรับผู้ป่วยไตเนี่ยสามารถที่จะทานได้หรือไม่นะครับคำตอบก็คือ ทานได้นะครับจริงๆแล้วตัวเงาะเนี่ยก็จัดว่าเป็นอีกผลไม้หนึ่งที่มีค่าโพแทสเซียมค่อนข้างต่ำนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีของผู้ป่วยไตก็สามารถที่จะทานได้นะครับแต่นะครับต้องดูปริมาณในการรับประทานด้วยนะครับเพราะว่าเนื่องจากตัวเงาะเองเนี่ยก็มีค่าน้ำตาลที่ค่อนข้างสูงนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีของผู้ป่วยไตแล้วเป็นเบาหวานด้วยเนี่ยก็ต้องดูปริมาณในการรับประทานให้เหมาะสมด้วยนะครับสำหรับใครนะครับที่มีคำถามนะครับว่าผักนั้นผลไม้นี้ทานได้หรือไม่นะครับก็สามารถพิมพ์เข้ามาสอบถามที่ทางด้านล่างก็ได้นะครับหรือว่าจะแอดไลน์แอดนะครับเข้ามาสอบถามก็ได้ถามมาทางแฟนเพจก็ได้คลิปนี้เหมือนเดิมนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ตี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.